ปัญหาเรื่องการจอดรถยังคงเป็นปัญหากวนใจของผู้ใช้รถหลายคน เพราะไม่ว่าจะจอดรถในห้าง ข้างถนน หรือจอดริมทาง ก็ล้วนแล้วแต่มีความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุด้วยกันทั้งสิ้น วันนี้เราจึงได้รวบรวมวิธีการจอดรถให้ปลอดภัยต่อรถของคุณ หากอยากรู้ว่ามีวิธีไหนบ้างตามไปดูพร้อมๆกันได้เลย
กรณีที่ 1 ในช่วงจอดรถควรกะระยะให้ดี และพับกระจกหลังจอดรถเสร็จ กรณีที่ 2 การจอดซ้อนคันกันควรใส่เกียร์ว่างเพื่อง่ายต่อการขยับรถได้ กรณีที่ 3 การจอดรถขวางทางควรปลดเบรกมือเพื่อง่ายต่อการขยับรถ กรณีที่ 4 การจอดรถบนทางเดินควรจอดชิดไหล่ทาง กรณีที่ 5 เมื่อรถเสียควรเปิดไฟฉุกเฉินไว้เพื่อให้คันหลังรู้
ถ้าคุณรถเสียแถวนั้นมีกรวย แนะนำให้เอามาวางไว้ก่อนถึง 50 กิโลเมตร เพื่อบอกคนอื่น ๆ ไว้เพื่อไม่ให้เกิดอันตรายได้ด้วย
และกรณีสุดท้าย กรณีที่ 6 เมื่อจอดรถบนทางลาดชัน ควรตั้งพวงมาลัยให้ตรง และเข้าเกียร์พีหรือเกียร์ว่าง ดึงเบรกมือ และหาวัตถุมารองล้อ
เราก็ได้อธิบายกฎของการจอดรถคร่าวๆไปแล้ว หวังว่าทุกคนจะนำไปใช้กันนะคะ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะ บ๊ายบาย